สวัสดีมีความสุขจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาหาซื้อของอยู่ตลาดออร์แกนิกจ้า ตลาดน้อยๆเล็กๆ จะเป็นพวกผักออร์แกนิก แล้วก็เป็นอาหารพวกโฮมเมดนะคะพี่น้อง ของก็บ่หลายดอกจ้า แต่ว่าของมันสิแพงกว่าในห้างแหน่จักหน่อยหนึ่ง เพราะมันเป็นของออร์แกนิกจ้า อาหารทะเลก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย กุ้งมังกรก็บ่ได้กินนำเขาดอก อันนี้ขนมปังจ้ะ โฮมเมด อันนี้เป็นพวกเห็ดจ้า เห็ดตายเบื่อ พวกเนื้อก็มีได้จ้ะ เป็นเนื้อออร์แกนิกคือกันจ้า ย่างไปย่างมาก็ได้สตรอเบอรี่แพ็คหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นมันหน่วยใหญ่เป็นฉ่ำๆเป็นตาหวานหวานดีแท้ซั้นดอก จากนั้นก็ได้หัวใจยักษ์ทศกัณฐ์จ้า หัวใจหนึ่งน้อยๆ ก็เลยสิไปเฮ็ดเมนูกับแกล้มสู่พี่น้องกินจ้า เดี๋ยวแนวเมื่อเฮ็ดอยู่เดียวกินแล้วก็เมื่อตัวบัดนี้พี่น้องเฮาอยู่หยังโดนแท้มันสิหมดเงินหลาย <laughs> ได้หัวใจแล้วก็เฮาก็เอาไปเอาหัวใจเมื่อหมักค่ะพี่น้องค่ะ เอาหัวใจเรามาบั้งก่อนนะคะ เพื่อที่เครื่องปรุงเฮาจะได้ซึมเข้าแล้วก็มันจะได้สุกเร็วขึ้นจ้ะพี่น้อง มาบังบังบัง จากนั้นเฮาก็สาบแช่งลงไปด้วย กระเทียม รากผักชี พริกไทยป่น น้ำตาลทราย ชูรส รสดี น้ำปลา น้ำมันหอย รสซอสปรุงรสค่ะ อย่างละเล็กละน้อยจ้ะ อย่าใส่หลายมันสิเค็มจะเป็นโรคไตจ้ะ ใส่เหมือนทุกอย่างโลดที่มีอยู่ในเครื่องครัวเรือนเฮา จากนั้นเราก็สาบแช่งลงไปด้วยพริกป่นและข้าวคั่วเพิ่มความแสบสันของหัวใจทศกัณฐ์จ้ะ จะได้หอมข้าวคั่วเผ็ดบักพริกป่นเข้าไปนำมาจ้ะ จากนั้นก็พักไว้สักสามสิบนาทีแล้วค่อยเอาไปย่างจ้า สามสิบนาทีแล้วเราก็เอาเข้าเครื่องย่างเราเลยจ้า ย่างไฟอ่อนด้วยจ้าเด้อ มื้อนี้สิย่างแบบมีเดียมจ้า ไม่ย่างสุกเกินไปนะคะ มันสิแห้งโพด ซ้ำนี้ก็ได้แล้วจ้ะพี่น้อง กลับไปพลิกเลยค่ะ อืม มีเดียมได้มาแล้วเราก็เอามาหั่นเลยบัดนี้สุกแล้วพี่น้อง มาหั่นมาซอยเป็นเมนูจากกับแกล้มอย่างดีเลยคนลืมเป๊กพี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมเป๊กจ้ะลืมเป๊ก เอามาจิ้มน้ำจิ้มแจ่วข้าวคั่วเฮาจ้ะหอมๆเนื้อหมักเฮาก็จะมีรสชาติเผ็ดกับหอมข้าวคั่วนำแล้วกันแล้วก็นัวเครื่องปรุงเฮานะจ้าไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องไปหาแนวเป๊กก่อนบ๊ายบาย